หนังสือแก่นแท้แห่งพระกรรมฐาน เป็นหนังสือที่รวบรวมวิธีปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวทางของหลวงพ่อจรัญ โดยไม่มีคำสอนหรือความเห็นอื่นใดเข้ามาปะปน เป็นคู่มือไว้อ่านทบทวนและตรวจสอบวิธีปฏิบัติ บทความที่จะอ่านวันนี้ คือเรื่อง เดินจงกรม การกำหนด เวทนา จิต และธรรม เดินจงกรมต้องลืมตา ให้เพ่งมองที่ปลายเท้า เมื่อยืนหนอ5 ครั้งแล้ว ก็ลืมตาทันที ลืมตาอย่าเพิ่งกำหนด ลืมตาดูเท้าสักครู่หนึ่ง ตั้งสติไว้ให้ดี จึงได้ขยื่นเคลื่อนกาย ขวา ย่างหนอ ซ้าย ย่างหนอ จิตก็ย่างไปตามเท้า โยมอย่าไปหลับตาเดิน อย่าไปมองที่อื่น บางคนเดินจงกรม เอาตาไปมองที่ไหนก็ไม่ทราบ วิธีฝึกต้องเอาสายตาเป็นสมาธิ เอาไปเพ่งที่ปลายเท้า ว่ามันอยู่อย่างไร มันเคลื่อนไหวอย่างไร มันก้าวอย่างไร จนชำนาญการแล้ว ไม่ต้องไปกำหนดอย่างนั้นก็ได้ มันจะเดินไปถูกจังหวะของมันเอง เดินจงกรมเหมือนเราเดินปกติธรรมดา เพียงเอาสติใส่เข้าไป เดินจงกรมก็เหมือนเดินธรรมดา แต่เดินให้ช้าลงไป ขวา ย่างหนอ ซ้าย ย่างหนอ เดินธรรมดา เคยเดินอย่างไรก็เดินไปอย่างนั้น เพียงเอาสติใส่เข้าไป ไม่ใช่ยกขาเหมือนโขนเล่นเป็นละครไปได้ แถมเอาเท้ามาต่อกัน เดินก้าวแบบต่อเท้านั้นผิด ที่ถูกคือ ใครเคยเดินอย่างไรก็เดินไปอย่างนั้น เดินกันอย่างธรรมดา เพียงเดินให้ช้าลง แล้วเอาสติใส่เข้าไปเท่านั้น บางคนขวาเป็นพุทธก้าวเป็นโธ เหยียบพุทโธลงไปที่เท้า ไปประนามพระพุทธเจ้าไว้ที่เท้า มันเป็นบาปนะ อย่าทำเลย อาตมาทำมาตั้ง10 ปีแล้ว รู้ว่าบาป เลยกำหนดขวา สติระลึกก่อน ย่าง คือตัวสัมปชัญญะ ลงหนอพอดี ซ้าย มันก็ยกขึ้นไปนิดเดียว แล้วก็ย่างออกไป ครูบาอาจารย์สอนให้ถูกนะ สอนให้ได้จังหวะ เดินจงกรมให้ช้าสุดเหมือนคนใกล้ตาย เดินจงกรมให้ช้าที่สุดเหมือนคนใกล้ตาย เวลาจะขวา ย่าง ไปกว่าจะลง มันจะถ่วงซ้าย นี่เห็นไหม เคยสังเกตไหม นี่ถ่วงไว้มันจะตึงเป๋งเลย ให้ช้า ขวา ย่างไป ขาจะสั่น ปิ๊บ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  สติดีมันจะไม่สั่น มันจะตึงเปี้ย มันจะโน้มลงไป เวลาซ้ายจะย่าง ซ้ายมันจะยก มันจะหนักเข้าไปทางขวา แล้วเวลาย่างไปนี่ อวัยวะมันจะตั้งอย่างปกติไม่ได้ ก้าวไปสติดี มันจะตั้งอยู่อย่างปกติ โรคจะลดน้อยลงไป โรคภัยไข้เจ็บในตัวมันจะค่อยๆหาย เส้นมันจะยืด แล้วก็หย่อนด้วยสภาวะธรรม จากสติสัมปชัญญะนั่นเอง มันจะบอกชัดเลยนะ ขอให้เดินช้าๆ อย่าเดินไว มันจะถ่วง ซ้ายถ่วงขวาอย่างไร เดี๋ยวจะเห็นชัดในสภาวะธรรม มันจะตึงไปหมด ปวดรวดร้าวสกลกาย เดินจงกรมให้ส้นสูงจากพื้น 2 หรือ 1 นิ้ว ระยะก้าวในการเดินประมาณ 1 คืบ กำหนดยืนหนอ 5 ครั้ง ลืมตาแล้วไม่ต้องไปเหลียวลอกแลกดูคนอื่น ให้เพ่งไปที่ปลายเท้า เมื่อเพ่งไปที่ปลายเท้าสักครู่หนึ่ง ดูเหตุการณ์สำรวมจิตไว้ที่ปลายเท้า ตั้งสติปักลงไป แล้วก็กำหนดจิตว่า ขวา ย่างหนอ ระยะก้าวในการเดินห่างประมาณ 1 คืบ เพื่อการทรงตัวได้ดี ให้ช้าเหมือนคนเป็นไข้ เหมือนคนใกล้จะตาย เพราะจิตเรามันเร็ว ไวกว่าเครื่องบิน จิตใจมันมองไม่เห็น ใจร้อนไม่ใจเย็น จิตใจก็ฟุ้งซ่าน เพราะร้อนรน เพราะเราทนไม่ไหว เราทำเร็วไป ขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมทำให้ช้า ตั้งสติไว้ก่อน ขวา ยกส้นสูงแค่ 2 นิ้วหรือ 1 นิ้วก็พอแล้ว เพื่อจะได้ทราบว่านี่เท้าขวา ไม่ใช่ยกทั้งหมดทั้งเท้า ยกหมดเดี๋ยวมันจะล้มไป เพียงแต่ให้สำนึกสมัญญาในหน้าที่ นี่ขวา แปลว่าอะไร แปลว่าสติระลึกก่อนที่จะเท้าขวาและย่าง ด้วยการกำหนดปัจจุบัน ขอให้ครูอาจารย์ควบคุมดูให้เห็นชัด อย่าให้เขาทำเป็นอดีตเป็นอนาคต เดี๋ยวจะไม่ได้ปรารถนาธรรมอยู่ตรงนี้ ย่างหนอ ลงถึงพื้นพอดี อย่าทำให้มันผิดหลัก อย่าให้มันผิดกฎนี้ เดี๋ยวจะไม่ได้ผล ต้องเอาอย่างนี้ตามวิชาครู ย่าง คือสัมปชัญญะรู้ตัวขณะที่ย่างไปนั้นให้ช้าที่สุด เอาจิตตามไป สติตามดู ว่าได้ปัจจุบันหรือเปล่า ลงหนอ พอดี แล้วก็ตั้งสติใหม่ จิตเกิดใหม่ ซ้าย ระลึกก่อนกำหนดใหม่ ขวา อยู่เฉยๆ อย่าขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายแต่ประการใด เอาสติกำหนดจิต ซ้าย ยกขึ้นมาพร้อมกัน หยุดไว้นิดนึง แล้วก็กำหนด ย่าง หนอ ลงพื้นพอดี ท่านจะดีมาก ท่านจะทำอะไรก็ดีขึ้น นี่แหละฝึกจิต ทำให้สติดี หนอ ลงแล้ว อย่าเคลื่อนย้าย อย่าขยับทั้งหมด หยุดสักครู่หนึ่ง เว้นช่องไฟไว้ แล้วก็ตั้งสติใหม่ จิตดวงใหม่จะเกิดชัดเจน ขวา ยกไว้นิดเดียว อย่างน้อย1นิ้ว อย่างมากไม่เกิน2นิ้ว อย่ายกทั้งหมด ยกไว้แล้วอย่าเพิ่งย่างไป ยกไว้สักครู่หนึ่ง แล้วบอกย่าง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าช้าๆ เมื่อก้าวเท้าเสร็จ หยุดค้างไว้ โดยเท้ายังไม่เหยียบพื้น พอกำหนดคำว่าหนอ ค่อยๆวางเท้าลงพื้น พร้อมๆกัน ปลายเท้าและส้นเท้าลงพร้อมกัน อย่างนี้เรียกว่าปัจจุบันธรรม อย่างนี้อธิบายให้ง่ายที่สุดแล้ว อย่าเพิ่งเคลื่อนย้าย สติดีหยุดไว้ เหมือนเขียนหนังสือมีช่องไฟ กำหนดซ้าย ยก แล้วหยุด อย่าเพิ่งย่าง สำรวมความรู้ปักลงไปให้เกิดปัจจุบัน ย่าง ต้องย่างให้ได้ตามจิตที่เรากำหนด หนอให้ช้าที่สุด ถ้าช้ามากมีสมาธิดีมาก ถ้าเร็วมากไม่มีสมาธิเลย จิตใจร้อนเหมือนเดิม จิตใจไม่ยับยั้งขาดสติสัมปชัญญะตรงนี้ การกลับต้องกลับ4ครั้ง ระยะทางในการเดินจงกรมเพียง 4-5 วาเท่านั้น เมื่อเดินสุดทางแล้ว กำหนดยืนหนอ5ครั้ง กลับหนอ 4ครั้ง เมื่อกำหนดครั้งที่1 ให้ยกปลายเท้าขวา ส้นเท้าติดพื้น หมุนส้นเท้าไปทางขวา 90 องศา พร้อมกำหนดว่ากลับ แล้ววางปลายเท้าลงกับพื้น พร้อมกับกำหนดว่าหนอ ครั้งที่สอง ลากเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวา ครั้งที่สาม ทำเหมือนครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สี่ ทำเหมือนครั้งที่สอง แล้วหลับตากำหนด ยืนหนอ 5 ครั้ง แล้วจึงเดินต่อไปจนหมดเวลาที่กำหนด ทำให้ละเอียดเข้าไปอีก อย่ารีบเดิน จะเดินไปหาอะไร ใช้ไม่ได้ ต้องกำหนดยืนหนอ อีก5 ครั้ง เรียกว่าเก็บอารมณ์ภายใน ดูอารมณ์ภายใน หลับตา แล้วค่อยลืมตาทีหลัง หลับตายืนหนอ5 ครั้ง ดังที่กล่าวแล้วข้างต้น กำหนดได้แล้ว สำรวมอินทรีย์ กำหนดจิต ลืมตาเพ่งดูปลายเท้า แล้วก็กำหนด ขวา ย่างหนอ ลงพื้น รับรองท่านเดินสัก 4-5 รอบ ท่านจะมีสติดีเพิ่มขึ้นมิใช่น้อย ท่านจะมีจิตยับยั้งจะคิดอะไรได้แปลกๆ ขอฝากไว้ด้วยนะ ทำไม่ได้กัน มัวแต่ใจร้อน เดินจงกรมไม่รู้จะรีบไปไหนกัน เท่าที่อาตมาสังเกต เดินจงกรมเดินกันพรวดพรวด เดินเหมือนย่างม้าเหาะเลาะขอบรั้ว เอาตัวไปไหนกัน เดินระยะแค่ 4-5 วาเท่านั้น แล้วเดินกลับไปกลับมาก็เพียงพอแล้ว อย่างน้อยสั้นๆต้อง3 วา อย่างมากสัก5 วาหรือไม่เกิน8 วา อย่าให้เดินไปเรื่อยๆ เฉยๆไป ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนกัน ต้องรู้จักกลับ จะได้มีกำหนดยืนหนอ5 ครั้งเพิ่มขึ้นได้มาก กำหนดได้ปัจจุบันไม่ได้ปัจจุบัน การกำหนดให้ได้ปัจจุบันหมายความว่าอะไร หมายความว่ากำหนดทันเวลาต่อเหตุผล เช่น ยกตัวอย่างว่า ขวา ย่างหนอ กำหนดทันเรียกว่าปัจจุบัน ถ้าเรากำหนดขวา แต่เท้าก้าวไปเสียแล้ว เราบอกซ้าย เท้าก้าวไปเสียอีกแล้ว อย่างนี้ไม่ได้ปัจจุบัน เมื่อกำหนดไม่ได้ปัจจุบัน ความสำรวมระวังก็ไม่เกิด มันก็พลาด เกิดความประมาทอยู่ตรงนี้อีกประการหนึ่ง จึงต้องกำหนดให้ได้ปัจจุบัน ทำอะไรทำให้ช้า ท่านจะเห็นรูปนาม ท่านจะแยกรูปนาม ท่านจะเห็นความเกิดดับของจิตของท่านเอง ขาไม่ดี เดินจงกรมไม่ได้ ทำอย่างไร ถ้าโยมขาไม่ดีเดินไม่ได้ ก็มีวิธีทำได้2อย่าง 1. ทำกับนอนทำ ถ้าขาดีนะ โปรดกรุณาเดินหน่อย เดินจงกรมทำให้มีสมาธิดี และการเดินจงกรมนั้นทำให้เราสร้างความเพียรได้ดีในจิต สามารถจะมีพลังจิตในการเดินทางไกลได้ดี และไม่เหนื่อยยาก มันจะบอกออกมาในรูปแบบนั้น สามารถจะทำความเพียรได้สำเร็จทุกประการ การเดินจงกรมบอกอย่างนี้ชัด และช่วยให้อาหารย่อยง่าย และลมเดินสะดวกในร่างกายสังขารอาพาธมีอยู่ก็น้อย สมาธิที่ได้จากการเดินจงกรมตั้งอยู่ได้นานกว่านั่ง จึงต้องให้เดินก่อนเสมอ ถ้าเดินก่อนแล้วมานั่งโยมจะคล่องแคล่ว การปวดเมื่อยจะน้อยลง ถ้าไม่เดินเลย นั่งตะพืด อึกอักก็นั่ง ขี้เกียจเดินจงกรม รับรองได้ผลน้อยนะ หรืออาจจะไม่ได้ผลเลยก็ได้ มันจะช้าไป ถ้าเราเดินคล่องแคล่ว เดินสัก1ชั่วโมง แหม เมื่อยจัง มันก็เป็นธรรมดา กำหนดไป กำหนดไป เดินต่อไป ภายหลังจะไม่เมื่อยอีก มันจะค่อยๆดีขึ้น เวลานั่ง พอนั่งแล้วจะคล่องแคล่ว สมาธิได้ผนวกไว้กับการเดินจงกรมแล้วมานั่ง มันจะเกิดได้ทันเวลาและได้ปัจจุบันดี เดินจงกรมมีอาการหวิวเวียนศีรษะให้หยุดเดินและกำหนด บางคนเดินจงกรมหวิวทันทีเวียนศีรษะ แต่แล้วเกาะข้างฝากำหนดเสียให้ได้ คือเวทนาจิตวูบลงไป แวบลงไปเป็นสมาธิ ขณะที่เดินจงกรม แต่เราหาได้รู้ไม่ว่าเป็นสมาธิ กลับหาว่าเป็นเวทนาเลย เป็นลม เลยเลิกทำไปเลย ข้อเท็จจริงบางอย่างไม่ได้เป็นลม แต่เป็นด้วยสมาธิในการเดินจงกรม มันวูบ มันหวิว เหมือนอย่างที่เราเดินเวียนศีรษะ ฉะนั้นมันอาจเป็นได้หลายวิธี มันอาจเป็นด้วยเป็นลมก็ได้ไม่แน่นอน บางครั้งสมาธิเกิดขณะที่ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ มันจะหวิวลงไป เหมือนเป็นลม ฉะนั้นขอให้ผู้ปฏิบัติกำหนดหยุดการเดินจงกรม กำหนดหวิวเสียให้ได้ กำหนดรู้หนอเสียให้ได้ เดี๋ยวท่านจะเกิดปัญญาในขณะนั้นทันที จากการเดินจงกรมนั่นเอง อันนี้มีวิธีบอกแก้ เดินจงกรมมีเวทนา หยุดเดิน เอาจิตปักที่เกิดเวทนา กำหนดเวทนา บางทีเดินจงกรมไปมีเวทนา อย่าเดิน หยุด กำหนดเวทนาเป็นสัดส่วนให้หายไปก่อน และให้รู้จักหลักเวทนาเหมือนครูมาสอนโดยธรรมชาติของเวทนา ต้องจัดเป็นรูปแบบและสัดส่วนให้เกิดปัญญา แต่ละอย่างแยกรูปแยกนามได้ เวทนาก็แยกได้ด้วยการเดินจงกรมนั้นเช่นเดียวกัน ขณะเดินจงกรมจิตออกไปข้างนอกให้หยุดเดินและกำหนด ขณะเดินจงกรมจิตออกไปข้างนอกขณะเดิน หยุด กำหนดหยุดเสีย กำหนดจิตเสียให้ได้ที่ลิ้นปี่ กำหนดคิดหนอ คิดหนอ ยืนหยุดเฉยๆ ตั้งสติไว้เสียให้ได้ แต่ละอย่างให้ช้า เดี๋ยวสติดีปัญญาเกิด จิตนั้นกลับมาสู่สภาวะแล้ว ก็มีความรู้เก็บหน่วยกิตเข้าไป คือตัวปัญญา จากการกำหนดนั้นมีความสำคัญอีกประการหนึ่งนี้สำคัญมาก เดินต่อไปอีก ปัญญาก็สะสมไว้จากการเดินจงกรม ทำให้เกิดคล่องแคล่ว ทำให้ขวาย่างซ้ายอย่างเห็นชัด รู้จักคำว่าแยกรูปแยกนาม รู้จักคำว่าจิตคนละดวง รู้จักคำว่าซ้ายย่าง ขวาย่าง คนละอัน และก็ย่างไปมีกี่ระยะ จิตที่กำหนดนั้นมันเป็นขั้นตอนประการใด ผู้ปฏิบัติจะแจ้งแก่ใจชัดมากในตอนนั้น ถามจะต้องตอบได้ตามญาณวิถีอย่างนี้เป็นต้น ขณะที่เดินจิตออก จิตคิด หยุดอย่าเดิน เอาทีละอย่าง กำหนดที่ลิ้นปี่อีก แล้วหายใจยาวๆ กำลังเดินจงกรม คิดหนอ คิดหนอ มันไปคิด เอาเหตุผลมาตั้งบวกลบคูณหารไปตามลำดับ คิดหนอ คิดหนอ ฟุ้งซ่านที่ไปคิดนั้น เดี๋ยวคอมพิวเตอร์จะตีออกมาอย่างถูกต้อง อ๋อ ไปคิดเรื่องเหลวไหล รู้แล้ว เข้าใจแล้ว ถูกต้องแล้ว เดินจงกรมต่อไป เดินจงกรมมีเสียง มีเวทนา ปวดเมื่อย หยุดเดิน ยืนกำหนด ขณะที่เดินจงกรมมีเสียงอะไรมากำหนดเสียงหนอ ถ้าขณะเดินจงกรมมีเวทนา ปวดเมื่อยต้นคอ หยุดเดิน ยืนเฉยๆ กำหนดเวทนาไป เอาสภาพความเป็นจริงมาแสดงออกว่ามันปวดมากน้อยเพียงใด ต้องการอย่างนั้นไม่ใช่กำหนดแล้วหายปวด กำหนดต้องการจะให้รู้ว่ามันปวดขนาดไหน เวทนาทำให้รู้กฎแห่งกรรมได้ เราจะรู้กฎแห่งกรรมว่าได้ทำอะไร และลึกชาติได้อยู่ที่ตัวเวทนานะ บางคนไม่รู้หรอก อันนี้จะไม่อธิบาย เดี๋ยวจะเสียอารมณ์ เดี๋ยวจะนึกเอาเอง นึกเอาเองนี่ไม่ได้ต้องให้มันผุดขึ้นมาเอง ให้มันเกิดเองอยู่ในจิตใจของตนอย่างนี้เป็นต้น นี่วิธีทำ เดินจงกรม นิมิตเกิด หยุดเดิน ให้กำหนดตั้งสติไว้ที่หน้าผาก เดินจงกรมนิมิตเป็นพระพุทธรูป นิมิตเป็นหมอกเมฆต่างๆนานาประการ นิมิตให้เราเห็นต้นหมากรากไม้ก็ได้ เช่นนี้ถือว่ามีสมาธิ แต่แล้ววิธีปฏิบัติต้องกำหนดเสียว่าเห็นหนอ เห็นหนอในนิมิตนั้น นิมิตนั้นแปรผันเปลี่ยนแปลงเป็นสภาวะรูปที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นิมิตนั้นก็หายวับไปกับตา ปัญญาก็เกิดเข้ามาแทนที่ นิมิตนี้เป็นเครื่องหมายเท่านั้น ตาเห็นรูปก็ดี ตั้งสติไว้ที่หน้าผาก กำหนดเสียให้ได้ในการสัมผัส รับรองปัญญาก็เกิดสะสมเข้าไว้เป็นหน่วยกิต และมาเดินจงกรมนั่งภาวนารับรองได้ไว สำหรับอานิสงส์การเดินจงกรมนั้นมี 5 ประการคือ 1. ย่อมอดทนต่อการเดินทางไกล จะไม่เหนื่อย 2. ย่อมอดทนต่อการบำเพ็ญเพียร 3. ย่อมเป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคจะหายไปเลย 4. อาหารจะย่อยง่าย ไปเลี้ยงร่างกายสะดวกสบาย 5. สมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมจะตั้งได้นานกว่านั่ง ขณะนั่งจิตจะมีสมาธิเร็วขึ้น